สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์เอ็มไทยแลนด์ครับนี่จะมาเล่น Temple Run สองกันนะครับ Fallen Shadow ก็ขอตัดไปก่อนครับพัก อืม ครับครับ
เฮ้ย
ก็ขอตัดไปก่อนครับ
โคชิ โคชิแล้วเรียว
เอา โอ้มาเนี่ย
ของใคร กูถามว่าของใคร
ก็มาเราสอนอ นี่ตามมากระโดด กระโดดตาย
เจ็ดโไอ้สัตว์ ลูกมึงเอามาออกมาดิ
ตาย
ล็อกล็อกแค่
อืม ก็อ่านเสียงรบกวนนะครับ
ล็อกแค่
กระโดด กระโดด มอบ มองยากเนี่ยครับ เขาอยากรู้ยิ่งใครเป็นคนสร้าง Temple Run อะ นี่สไลด์ โอ้โอ้เต็มหัว <laughs> นะสไลด์ ไม้ สไลด์ไม้จ็อบ turn to coin โอเคให้เก็บให้เก็บเหรียญนะ อือหือหือ กดไปเรื่อยๆก็เล่นตามมันไปเรื่อยๆครับ ถ่ายสักห้านาทีแล้วครับ Double jump double tap อ๋อ double tap
เคยมีเลย
You are ready
ม็อบ
เขาบอกคุณพร้อมยังครับ เฮ้ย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  ไม่ เปิดไปกด โอ้ ตายเลย ฮะ ดูดิมันมีให้เก็บมั้ง อืม คอยกันครับ โอเค ไม่มีอะไรละต่อเลย เอ้า ไม่มีให้โดดเชือก แน่ โอ้โห ภาคใหม่โคตรเท่ อืม headshot เต็มหัว ว้าววิเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติตั้งสติดีๆแป๊บ โอเค เก็บเงิน ไปต่อ
หนอ
ปึ๊บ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 กระโดด ตึ๊บปึ๊บตึ๊บปึ๊บกระโดดโอ้โหไม่ทัน
เหลืออร่อยเลยนั่นน่ะ
ไม่ fuck you fuck you เออ fuck you เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งสติ โอเค เล่นนะขอ ตั้งสติ โอ้โห ตายแก โดนอีกแล้วผ่า ตาสุดท้ายไปตาสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายอัน รอบนี้ทำได้ดี เดี๋ยวดูรอบนี้ เป็นหมื่นชัวร์ ว่างั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ ไปนี่ กระโดด กระโดดแล้วก็กระโดดเอาโอ้โหไม่โดน โอ้โหกระโดดลงเลย อ๋อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ บ๊ายบายครับ